แป้ง Lerla ยิ่งทาหน้ายิ่งใส เนียนเด้งดูเด็ก เปลี่ยนหน้าศพให้เป็นหน้าสวย ด้วย Lerla Powder Two Way Natural Compact Oil Control แป้งพัฟเนื้อละเอียด ผสมวิตามิน ไข่มุกดำ และช่วยให้ผิวดูอ่อนวัยยิ่งขึ้น เบอร์ 1สำหรับผิวขาวเหลือง เบอร์ 2สำหรับผิวสองสีถึงผิวคล้ำ ผสมสารกันแดด SPF 25 PA บวกบวกบวก ป้องกันรังสี UVA UVB และ UVC เนื้อแป้งละเอียดใช้นวัตกรรมจากญี่ปุ่น มีความละเอียดไม่ถึง 10 ไมโคร ปกปิดถึง 2 เท่า คุมมันกันน้ำกันเหงื่อได้นาน 12 ชั่วโมง ไม่เป็นคราบ และไม่ drop ระหว่างวัน นวัตกรรมและทุกสารสกัดในแป้ง Lerla ผลิตภายใต้มาตรฐานจากญี่ปุ่น แป้งมีให้เลือกถึง 2 เฉดสี เบอร์ 1สำหรับผิวขาวเหลือง เบอร์ 2สำหรับผิวสองสีถึงผิวคล้ำ กันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากๆ ราคาสบายกระเป๋ามากๆ เพียงตลับละ 390 บาทเท่านั้นค่ะ แป้ง Lerla ยิ่งทาหน้ายิ่งใสนะคะ